นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคลิปโนดแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สองตัวล่างเนาะ ส่วนในการคลิปโนดนะครับก็จะมีอยู่ว่านะครับหลักหน่วยบวกกันสามครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกสามแล้วบวกสามนะครับอ่ะนะครับมาดูคำเตือนก่อนดีกว่านะครับก่อนจะทำการคิดคำนวณนะครับ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเนาะขอบคุณครับอ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเนาะ อ่ะนะครับห้าบวกกันสามครั้งสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้า บวกสามเป็นยี่สิบแปดนะครับอ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สามตัวบนออกศูนย์ ห้า ศูนย์ สองตัวล่างออกศูนย์ สองนะครับสามตัวบนคือศูนย์ ห้า ศูนย์ สูตรธุรกิจอ่ะโทษทีนะครับตัวนี้เป็นสองตัวล่างเนาะอ่ะสองตัวล่างออกศูนย์ สองนะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับศูนย์ กับสองมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสามได้ สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกแปด แปด ห้า สองตัวล่างออกแปด หนึ่งหลักสิบตัวล่างคือแปดกับหนึ่งสูตรธุรกิจคำนวณนะครับแปด กับหนึ่งมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ ห้าบวกกันสามครั้งสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง สิบห้าบวกหนึ่งเป็น สิบหก บวกหนึ่งเป็นสิบ สิบเจ็ด บวกสองเป็นสิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้านะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหก แปด หนึ่ง สองตัวล่างออกสอง เจ็ดหลักสิบตัวล่างคือสองกับเจ็ดสูตรธุรกิจคำนวณนะครับสองกับเจ็ด มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ หนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามบวกสามเป็นสิบหกบวกสามเป็นสิบเก้านะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย นะครับ สามตัวบนออกหนึ่ง สาม สอง สองตัวล่างออกหนึ่ง ศูนย์นะครับหลักสิบตัวล่างคือหนึ่งกับศูนย์สูตรธุรกิจคำนวณนะครับหนึ่ง กับศูนย์ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะ งวดถัดมานะครับ สองบวกกันสามครั้งสอง สามเป็นหก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสามได้ เก้าบวกสามได้สิบสอง สิบสองบวกสามได้ สิบห้า นะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกเก้า แปด แปด สองตัวล่างออกเก้า ห้านะครับหลักสิบตัวล่างคือเก้ากับห้า ส่วนตัวคิดคำนวณนะครับเก้ากับห้า มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะแปดบวกกันสามครั้งแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าเป็นยี่สิบเก้า หนึ่งเป็นสามสิบ สามสิบสองบวกสามเป็นสามสิบห้า บวกสามเป็นสามสิบแปดนะครับอ่ะเราก็จะได้ตัวเด่นนะครับเก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สอง ห้า สอง แปด แล้วก็ ห้า แปด นะครับเนาะ สถิติฮานอย เด่น สองตัวล่าง วันที่ ห้าขีดหนึ่งขีดสองห้าหกสี่ นะครับอ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคลิปหนุนในวันนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอเนาะคลิปการคลิปนวแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ